มาค่ะ วันนี้พบกับ เอ็ม อาร์ ดี ดี นะคะ เอ็มพามาชมรถเข้าใหม่อีกคันนะคะ กับนี่เลย Toyota Hilux Revo ค่ะ คันนี้ โฟร์ wheel สองจุดสี่ นะคะ ตัว E plus นะคะ ออกห้างป้ายแดงเกือบล้านเลยนะ กระจังหน้าแบบนี้ไฟ Daylight ไฟดวงลูกแก้วใหญ่ๆ สวยๆโอ้ไม่แพ้ตัวท็อปเลย มารอบคันกันหน่อย แวะป้ายภาษีหน่อยค่ะ ต่อแล้วเรียบร้อยนี่ให้ให้เห็นกันชัดๆไปเลยนะคะเนี่ย หมดปีหกเจ็ดนะคะ รถยังไม่ได้ล้างทำความสะอาดนะคะ ให้เห็นกันสดๆแบบนี้เลย ยางเลย ไม่พูดเยอะดูยางก่อน ยางนะคะ สัปดาห์ที่ สิบเอ็ด ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ของกู๊ดเยียร์ค่ะ สีบรอนซ์สวยๆ แบบนี้เนาะ แหม ยางปียี่สิบเอ็ดใช้ได้ยาวๆ รถสีบรอนซ์สวยๆ แบบนี้นะคะ รอบคันกันหน่อย ติดหลังคาแคลรี่บอยเสมอเก๋งแล้วเรียบร้อยนะคะ รถจดลงเล่มแล้วเรียบร้อยแบบนี้เลยอ่านี่ สี่คูณสี่นะคะ diff lock แบบนี้ แคลรี่บอยด้านหลังเปิดได้ ใส่แม็กไลเนอร์แล้วเรียบร้อยแบบนี้นะคะ รถมีกล้องมองหลัง มั่นใจนะคะ ปลอดภัยตอนถอยนะคะ โอเคมาเลย เลขไมล์แท้เลขไมล์จริงกันหน่อยนะคะ เลขไมล์อยู่ที่ แปดหมื่นหนึ่งพัน ห้าสิบเก้า กิโลเมตรค่ะ นี่เราให้ดูแล้วว่านี่ขับซีทุกทุกตัวใช้ได้ปกตินะคะ ปุ่มทุกปุ่มใช้ได้เลย เข้ามาดูกันก่อนเลย อืมแอร์แบบอนาล็อกนะคะ อุ้ยแอร์เย็นๆฉ่ำๆจริงๆค่ะโตโยต้าเนี่ยเปิดไฟให้นะคะ อืม ด้านหลังกันหน่อยด้านหลังกันหน่อยตากล้องมาชมด้านหลังนั่งสบายๆนะคะ ท่านใดมองหารถนั่งนะคะรถ ทำมาหากินเก็บของด้านหลังได้นั่งสะดวกสบายแบบนี้ ตัวนี้เป็นตัวเกียร์ธรรมดานะคะ เป็นตัว E plus มีกล้องมองหลังน่าเอ็มลองขึ้นก็ไม่ยากด้วย สบายๆรถโตโยต้านี่เหมาะมาก ขึ้นเขาลงห้วยไปได้หมดจริงๆนะคะ ไกลๆนิดนึงนี่ รถยนต์ปี สองพันสิบแปด แท้นะคะ และนี่มีหลังคานะคะ รถจดลงเล่มแล้วเรียบร้อยนะคะ ไม่พูดเยอะให้ราคาเลย หกแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ หกแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท รถยนต์ปี สองพันสิบแปด แท้ สี่คูณสี่ diff lock four wheel แบบนี้นะคะ สี่ประตูหลังคาแคลิบอยพร้อมแล้วนะคะ แบบนี้ราคาพิเศษเลยนะคะ หกแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ตอนนี้โปรโมชั่นพิเศษนะคะ ดอกเบี้ยนะคะ ลูกค้าจัดไฟแนนซ์บอกดอกเบี้ยให้ราคาพิเศษเลย สองจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะตั้งแต่ สี่ ปีถึง เจ็ด ปีเลยนะคะ ดอกเบี้ยราคาเดียวค่ะ หรือซื้อสดได้ไหม ซื้อสดได้ ไม่บวก แวต เพิ่มแล้วค่ะ ราคานี้เลย หกแสนสามหมื่นเก้าพัน รวม แวต แล้วเรียบร้อย และตอนนี้ เอ็มแถม warranty เครื่องและเกียร์ให้ไปเลย หนึ่ง ปีนะคะ เข้ามาดูเข้ามาชมค่ะ ปักหมุดเลยรถดีเด็ดออโต้ อาร์ ดี ดี ของเราค่ะ อยู่ที่สี่แยกคลองขุดถนนเทพารักษ์เยื้องๆบิ๊กซีบางพลีจังหวัดสมุทรปราการนะคะ ติดกับธนาคารกรุงเทพใกล้ๆวัดหลวงพ่อโตนะคะโอเคค่ะอยากดูตัวไหนเพิ่มเติมนะคะ รายละเอียดเดี๋ยวจะอยู่ใต้โพสต์นะคะ โทรสอบถาม เอ็ม add ไลน์ได้เลยค่ะ โอเคสำหรับวันนี้ เอ็ม อาร์ ดี ดี ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ